สวัสดีครับอยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นนะครับ Formation นะครับเป็น 433 Attack นะครับ ก็จะเป็นระบบนะครับ 433 Attack ที่จะเอามานะครับเล่นในโหมด Manager นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ แต่ก็นะครับระบบนี้นะครับคือเป็นระบบที่ผมใช้งานนะครับ แล้วก็ใช้งานดีมากๆนะครับ ผมเล่นนะครับ World Class 2 นะครับ ขึ้นมาเป็นตำนานเลยนะครับ ก็ชนะต่อเนื่องนะครับ แบบต่อเนื่องมากๆเลยนะครับ เลยทำให้นะครับผลงานดีก็เอามานะครับแบ่งปันกันนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ผมใช้งานนะครับ ถือว่าในช่วงนี้นะครับ ใช้ระบบแบบนี้นะครับ ก็เซตกองหลังนะครับ เอาที่เรามีนะครับ แต่เป็นไปได้นะครับ ก็ขอกองหลังนะครับที่ถนัดเรื่องลูกกลางอากาศนะครับ มีความเร็วด้วยก็จะเป็นการดีนะครับสำหรับกองหลังนะครับ ความสามารถก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากได้ความสามารถคือสกัดบอลทิ้งนะครับ คือต้องการความสามารถตรงนี้มากๆนะครับ คือเอายังไงนะครับ ก็ให้สกัดบอลทิ้งก่อนนะครับ มันจะมีความสามารถนะครับ บางตัวมันจะไม่มีนะครับ แต่ก็พยายามนะครับหานะครับที่ผมมีมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ความสามารถบางตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ tackle แบบทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ มันมีความสามารถหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับนี่นะครับ พยายามนะครับเตะลูกนะครับขว้างออกไปที่สนามกลางสนามก่อนนะครับ มันจะจำเป็นมากๆนะครับ คือมันจำเป็นจะต้องใช้นะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่า 433 Attack คือระบบที่เน้นนะครับ การบุกเป็นหลักนะครับ แล้วไม่มีนะครับกลางตัวรับที่จะยืนนะครับกองข้างยืนข้างหน้านะครับ ของกองหลังนะครับ คือมันจะเวลาขึ้นนะครับตัว CM นะครับจะขึ้นไปเลยนะครับ มันจะตรงกลางจะมีนะครับ โอกาสนะครับที่คู่ต่อสู้นะครับ จะสามารถบุกเราได้นะครับ ถ้าโดนนะครับ ลูกสวนกลับก็เจอเหมือนกันนะครับ คือผมเจอประจำนะครับ แต่พอสู้ได้นะครับ เพราะว่าตัวหลักๆก็คือ ถือว่านะครับ ID ผมมันแข็งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ คือ ID ผมก็ไม่ใช่อ่อนๆแล้วครับ คือเป็น ID ที่ถือว่านะครับแข็งพอตัวนะครับ แดนกลางที่ผมมีนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบรูทกุลิตนะครับ ผมทำได้ทุกอย่างนะครับ คือขึ้นได้ลงได้นะครับ อาจจะเรื่องสกัดเรื่องปะทะนะครับ อาจจะไม่สุดมากนะครับ เพราะว่าเป็น CM นะครับ ไม่ใช่แบบตัวรับนะครับ แต่ว่าค่าพลังมันสูงนะครับ แต่มันทำได้นะครับ คือรับได้ลุกได้นะครับ จบสกอร์ดียิงนอกกรอบดีนะครับ ความสามารถนะครับ แดนกลางนะครับคือ แบบเอาง่ายๆนะครับแดนกลางก็เซตอยู่ประมาณนี้ความสามารถเยอะๆนะครับ ค่าพลังสูงๆนะครับส่งบอลจ่ายบอลอะไรดีๆนะครับ ค่าร่างกายนะครับผมใส่นะครับเป็นเน้นอัพเป็นร่างกายเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับวาเวเด้ก็คือต้อง เล่นนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเน้นทำเกมรุกเป็นหลักนะครับ แล้วก็เกมรับทำดีเหมือนกันนะครับนี่ก็ playmaker นะครับ ทำความสามารถในเกมรุกนะครับยิงจบทุกอย่างนะครับ ตัวสูงนะครับ ตัวนะครับที่เป็น playmaker นะครับคือเท้า 55 นะครับจบสกอร์ดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอค่า stat ประมาณนี้นะครับ status อย่างน้อยสูงๆนะครับจบสกอร์ดีๆส่งบอลดีๆนะครับ การเลี้ยงการจ่ายนะครับต้องดี มีความสามารถแบบประมาณนี้นะครับต้อง ส่งไกลยิงไกล playmaker นะครับต้องมีนะครับอันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกองหน้านะครับขอเร็วๆหน่อยความเร็วนะอย่างน้อยนะครับคือ160ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นปีกนะครับปีกเท้า55ก็ดีนะครับเป็น54ก็ดีนะครับ ก็แต่ต้องขอความเร็วสูงหน่อยนะครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องกระชากผ่านคู่ต่อสู้นะครับ แบบลาฟินยาที่ผมมีนะครับคือ ยังแบบไม่สุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอัพนี่นะครับยัง แค่บวกประมาณ20นะครับแต่ความสามารถเยอะนะครับ อันนี้ก็พอได้นะครับแต่ผมใช้ตัวนี้อยู่นะเพราะความเร็วได้ ค่า stat การยิงนะครับต่างๆมันทำได้นะครับ status ดีนะครับ ถ้าเอาเรื่องสภาพร่างกายนะครับมันก็อาจจะยังไม่สุดมากนะครับเพราะว่าปีกมันปะทะแรงไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ใส่นะครับสำรองมาไว้นะครับ กรณีนะครับเปลี่ยนเกมนะครับผมมีนะครับ ผมสามารถนะครับสลับได้นะครับทุกตำแหน่งที่ในแนวรุกนะครับ มันแก้กันได้นะครับตัวที่ผมมีนะครับมันเอามาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า 433 Attack ที่ผมทำงานมันทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับบางทีนะครับก็ ทีมที่ ยังอัพไม่สูงมากค่า status มันไม่สูงมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะแพ้นะครับแต่ที่ผมมี คือที่ผม ขึ้นมานะครับผมแทบจะไม่แพ้ใครนะครับมีแค่เสมอนะครับ มีแค่เสมอนะครับไม่แพ้นะครับ เนี่ยก็ชนะมาหมดนะครับ ชนะต่อเนื่องนะครับได้แต้มมาเยอะมากก็มีเสมอบ้างนะครับ บางทีมเราก็ถือว่านะครับมันปะทะกันมันก็ แล้วแต่แท็กติกนะครับบางทีเขา ยืนรับต่ำๆยืนแคบๆกันนะครับมันก็เจาะลำบากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับที่ผม มีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรง กราฟนะครับจะระบุให้นะครับว่านี่ครับ เวลาคะแนนมันขึ้นนะครับ มันมาสูงขนาดไหนนะครับผมก็มี เล่นระบบอื่นนะครับที่จะไว้ทดสอบนะครับแล้วก็ ช่วงหลังๆก็คือนะครับปั้นนะครับนี่ครับ ปกตินะครับจะ คะแนนมันจะไม่สูงนะครับแต่ว่า18คะแนนนะครับผมได้20นะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็มาทดสอบกันนะครับแท็กติกนะครับที่ใช้งานนะครับ <coughs> ต้องบอกนะครับว่าเป็น 433 Attack นะครับแต่ว่าการส่งบอลนะครับมัน เอาแบบนะครับคือส่งแบบ พอดีพอดีนะครับคือไม่สุดมากนะครับเล่นประมาณนี้นะครับ เกมนะครับการตั้งเกมนะครับเป็น 2131 นะครับ จะเน้นนะครับคือเน้นเป็นระบบนะครับเพราะว่า 433 Attack มันต้องอาศัยระบบนะครับ คือนะครับอันที่2นะครับเกมรุกนะครับเป็น 1122 นะครับ คือไม่จ่ายไม่โยนนะครับเน้นยิงนะครับคือมันจะจ่ายบางจังหวะเท่านั้นนะครับ ก็จะต้องอาศัยนะครับคือตัว แต่ละตัวนะครับต้องมีความสามารถคืออย่างน้อยนะครับ แบบพอปะทะ 1-1 กับคู่ต่อสู้ได้ไม่แพ้ทางมากนะครับ ถ้าแพ้ทางมากๆนะครับก็เอาสำรองนะครับลงเข้าไปนะครับสลับกันนะครับ ก็เกมรับนะครับก็จะเป็นนะครับ 2121 นะครับคุมพื้นที่นะครับ ก็จะเซตไว้ประมาณนี้นะครับบางทีผมก็ เน้นระบบแบบนี้ไว้นะครับ เวลาว่างๆผมก็ ดูคลิปตัวเองนะครับ แล้วก็มาเซตนะครับบางทีก็ ไม่ได้จำได้หมดนะครับมันก็เอามา รีวิวกันนะครับก็ เป็นนะครับแนวทางนะครับ ถ้า ID นะครับไม่แข็งตัว ไม่สุดมากนะครับมันก็ บางทีมันก็อาจจะมีแพ้นะครับ หรือไม่ก็มันเสียประตูนะครับคือว่าง่ายๆนะครับ อาจจะสู้ได้นะครับแต่มีเสียประตูนะครับที่เจอนะครับ ต้องมาดูกันนะครับว่ามันทำงานได้ประมาณไหนนะครับ แต่ระบบนี้นะครับก็สนุกดีนะครับยิงเยอะดีนะครับ นี่นะครับเวลาเซตนะครับตัวแดนกลาง2ตัวนะครับก็ลงมานะครับแต่มา ในตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ การเซตบอลนะครับ จากกลาง2ตัวนะครับจะ ขึ้นมาให้แนวหน้านะครับ ตัวรุกก็จะเซตบอลกันมานะครับนี่ครับ แต่ว่ายังบอลมาได้นะครับ นี่นะครับคือ ลูกกลางอากาศนะครับต้องดีหน่อยนะครับถ้าไม่ดีนะครับพลาดแน่นอนนะครับ นี่นะครับ นิดเดียวนะครับ คือจบสกอร์มันก็ ดีนะครับ แต่ว่า เจอนะครับ คู่ต่อสู้ก็ รับแน่นนะครับนี่ครับ ยังเอาไม่ได้นะครับ นี่ครับเวลา1-1นะครับ ผิดพลาดก็คือเรียบร้อยนะครับ โดนนะครับ นี่นะครับ กองกลางก็แข็งๆหน่อยนะครับ นี่นะครับมีจ่ายแทงทะลุนะครับ ผิดพลาดก็โดนนะครับ โดนโต้นะครับ แต่ก็จะมีนะครับ แดนกลาง2ตัวจะมาประคองทันทีนะครับ เกมรับนะครับ ก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะครับ แต่ว่าหนักๆมากนะครับ มันก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้นะครับ คือมันมีตัว รุกคู่ต่อสู้นะครับ ก็แข็งมากเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จบครึ่งแรกนะครับทำอะไรกันไม่ได้นะครับ แต่ก็ ต้องมาลุ้นนะครับว่าจะ พอเอาประตูได้ไหมนะครับ เพราะว่าต้องการแต้มเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่านะครับ ผู้รักษาประตูเหนียวนะครับ เหนียวมากเหมือนกัน เกือบนะครับ เกือบได้นะครับ <coughs> นี่นะครับ มาแล้วนะครับ1ประตูนะครับ กว่าจะได้นะครับ ก็เจาะลำบากมากนะครับ นี่นะครับ คือการทำเกมนะครับ คือถ้าต่อบอลนะครับ บอลสั้นบอลอะไรจะมีโอกาสนะครับ ถ้าเปิดโยนนะครับ ไม่ค่อยได้นะครับ ผมเคยลองนะครับ กองหน้าตัวสูงๆนะครับ เอามาก็ไม่ค่อยไหวนะครับ มาดูนะครับว่า คู่ต่อสู้จะทำยังไงนะครับ เปิดไหม นี่นะครับ จะมีการเซตอัตโนมัตินะครับ คือแดนกลางนะครับ พลังงานเริ่มหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติให้นะครับ อีก 10 นาทีนะครับ ก็น่าจะจบนะครับ แต่ว่ามาเซตบอลแบบนี้นะครับ ต้องมาดูนะครับว่า ผมจะตั้งรับได้นานขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเวลาน้อยๆมันก็จะยังนะครับไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าไม่เปิดมาทีเดียวก็เวลาหมดนะครับ ก็ชนะนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับ ชนะไม่เยอะนะครับ แต่ก็เสียประตูน้อยนะครับ นี่ครับ โอกาสผมจะเยอะกว่านะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่าได้นะครับ แต่การนะครับเขาเปิดบอลมานะครับ มันเสียผมนะครับ ที่แนวทางผมนะครับ มันลูกกลางอากาศนะครับกองหลังนะครับ ถ้าเปิดมาแบบนี้มันรับได้นะครับ ก็แดนกลางนะครับ คุมพื้นที่คุมจังหวะได้ดีกว่านะครับ ก็จะมีโอกาสแค่ครั้งสองครั้งนะครับ แต่ว่าจบสกอร์มีโอกาสยิงนะครับ6นะครับ เข้า4นะครับ แต่ว่าได้1ประตูนะครับ การเล่นก็จะเซตแบบนี้นะครับ คือไม่ใช่แบบเน้นนะครับที่เปิดเต็มที่นะครับ แต่ว่าเซตบอลนะครับ 4-3-3 Attack นะครับ แต่การเซตบอลต้องประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้งานมานะครับ ก็ชนะได้ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ